บางครั้งอ่ะ เอาใจกลับบ้านบ้าง เราไม่เคยเอาใจกลับบ้านเลยลองอยู่คนเดียวใจไปอยู่ที่อื่นหมดเลยแม้กระทั่งก่อนจะนอนอ่ะทั้งๆที่ก่อนจะนอนมันควรจะกลับมาบ้านนะ
นอนอยู่บ้านนอนอยู่บนเตียง
อยู่บ้านแท้ๆ แต่ใจอยู่ไหนไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่ได้ออกบ้านไงแหมมันอยากคุยอ่ะมันอยากคุยไม่บอกภรรยาตื่นเต้นมากเลย
ใช่ใช่
ไอตื่นเต้นไอจะได้ไปนั่งสัมภาษณ์ไม่ได้มีใครมาสัมภาษณ์นี้เป็นปีแล้วรายการชื่อว่า
Founder ฮะ
Founder ครับผม
I wish I could find something better. I'm not that clever, still try to write the right song for you. Could sing it over and over.
คุณโตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บาสครับโอ้โห
โอ้สวัสดีครับท่านนี่คุณ ชงเองเลยฮะ
ชงเอง
นี่คุณรู้ใช่ไหมว่าผมตั้งใจมาคุยกับคุณวันนี้
รู้ดิก็พี่โทรนัดผมทำไมผมจะไม่รู้ครับผม
ใช่สิเรื่องของเรื่องทำไมผมอยากคุยพี่โตเพราะว่า เราคุ้นเคยกันเนาะสนิทกันเนาะมันมีหลายเรื่องอะพี่โตที่หลายคนไม่รู้
ครับ ใช่
อยากจะให้ทุกคนได้รู้ ในมุมของรายการ
ยินดีเล่าเลย
Founder
ใช่ใช่
ไปนั่งคุยกันหน่อย
ได้เลยครับพี่บาสอ่ะนั่งจิบกาแฟกัน
ไป
I love you, I love you, I love you, I love you.
โอ้ดีใจพี่สิงโตได้เจอกันเราไม่เจอกันพักใหญ่นะ
ครับผม ระลอกแรกๆเนี่ยก็เริ่มห่างๆกันแล้ว
เออใช่ใช่
เริ่มห่างๆเริ่มแบบเอ้ยไม่ได้เจอกันแต่ก็ยังมี ไปเจอกันบ้างในพื้นที่ที่ไม่เสี่ยง
ใช่ใช่
แต่พอระลอก3เนี่ย เรียกได้ว่ามาเป็นทอร์นาโด คือคนรอบข้างก็ติดนี่นั่นก็ติดจนภรรยารู้สึกว่าไม่ได้แล้ว คือเมื่อก่อนนะเวลามีงานใช่ไหมครับ
อืม
งานเขาจะ cancel เรา
อืม
เอ้ยงานนี้ cancel งานนั้น cancel เพราะว่าโควิดอะไรเงี้ยเราก็อยู่บ้าน
อ่า อ่าฮะ
แต่พอระลอก3เนี่ยภรรยา cancel ให้เลย
จริงเหรอพี่
ใช่เพราะเขารู้สึกว่ามันเสี่ยงมากที่แบบ ออกไปแล้ว เอามาติดลูก อะไรเงี้ยแล้วก็ มันยากมากเลยตอนนั้นวัคซีนมันก็ไม่มี
โอ้ก็จริงพี่โต
แล้วลูกติดแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเราไปอยู่แล้วใครจะอยู่ดูลูกอะไรเงี้ยมันยากไปหมดก็เลย ใช้วิธีการอยู่บ้านไปเลยแล้วกัน
อยู่บ้านไปเลย
ก็คือระมัดระวังตัว มากที่สุดอ่ะ
นั่นหมายความว่าโควิดเนี่ยพี่โตไม่ได้ทำงานเลย
หมายถึงถ้าไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตเลยใช่
อ่า
แต่มันก็จะมีงานรูปแบบอื่นอย่างเช่น งานออนไลน์มันก็จะมีงานหนึ่งแบบ
เหรอยังไง
คืองานเขาก็ไอเดียเขาดีมากเลยแต่งเพลงแบบเหมือนให้ห่างๆกัน
อ่ะ
ห่างๆกันอะไรเงี้ยเราก็มาแต่งเพลงเสร็จปุ๊บถ่าย
เว้นระยะเว้นระยะ
MV ง่ายมากก็ถ่ายอยู่บ้าน ออกกองก็คงไม่ห่างกัน
เออ
อะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็เป็นงานรูปแบบใหม่
และรายได้ลดลงไหมเอาจริงๆถามจริงๆเลย
แน่นอนนะครับลดลงเยอะไหมก็เยอะอยู่
อืมอืม
เยอะอยู่แต่ว่า ผมกับเห็นอะไรเล็กๆในนี้นะ
เห็นอะไร
ไม่รู้ว่าอันนี้คือผมรู้สึกแบบ เหมือนพอรายได้เรามันลดลงอ่ะ
อืม
เราใช้น้อยลง
โอ้จริง
เราสิ้นเปลืองน้อยลง
โอ้คำนี้ดีนะคำนี้ดี
เราสิ้นเปลืองน้อยลง จากที่เราเคยสั่งตลอดเลยเพราะรายได้เราเยอะไงเราสั่งเอาก็ได้เงินเราไม่ลด
อืม
แต่พอเงินมันลดเราเริ่มต้องทำกินเองแล้ว
อ่า
พลาสติกไม่ต้องใช้
โอ้
น้ำมันที่เอาขนอาหารมาส่งเราไม่ต้องใช้ไม่ต้องทำลายโลกเหมือนมันลดสเกลอะไรลงมาแล้วแบบถามว่าเรายังมีชีวิตอยู่ไหมยังมีอยู่
ไม่ต้องใช้ เออ
แต่ทรัพยากรอื่นๆเนี่ยมันดูแบบ มันลดลงอ่ะ
โอ้คุณนี่เป็นคนมองโลกในแง่ดีมากรู้ว่าโควิดกระทบคุณยังมองทุกอย่างมัน
ไม่ มองร้ายก็ได้มองร้ายก็ได้อันนี้มองแค่แบบมีวันหนึ่งอ่ะกินคือผมกินข้าวที่บ้านแล้วก็
ต้อง อ่า อ่า
เมื่อก่อนคือต้องสั่งมากิน
อ่า
แล้วก็จะนั่งคิดกินอะไรดี
เออเออเออ
อะไรเงี้ยนึกออกไหม
ทุกคนมีปัญหาเรื่องนี้วันนี้จะกินอะไรดี
ใช่ใช่แล้วก็ทุกวันนี้ก็เลยพอเป็นทำกินเอง ก็ ความสนุกก็คือไปหาเมนูใหม่ๆ
อ่าฮะ
ใน YouTube อ่ะที่เขาทำอาหารโชว์อย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่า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 
ก็ลองทำเฮ้ยอร่อยพออร่อยเสร็จปุ๊บมันเกิดความสนุกที่แบบได้กินข้าวอยู่บ้านนะ
อ่าอ่า
ทำกินอยู่บ้าน แล้วมันไม่ต้องใช้จ่ายเยอะ ก็เลยเริ่มแบบเฮ้ยมีความสุขกับการแบบได้อยู่บ้านแล้วก็ทำกินแล้วก็มีวันหนึ่งผมก็เลยสั่งอาหารมา
อ่าฮะ
จะกินอยู่บ้านไม่ได้เสียตังค์เยอะนะจ่ายตลาดก็ตลาดแบบโลคอลปกตินะสั่งอาหารมาให้รางวัลตัวเองหน่อยจานหนึ่ง500อาหารญี่ปุ่นไงเราอยากกิน
อ่า อ่า โอ้เออ
สั่งมา500เลยมาเสร็จปุ๊บไอ้วันนั้นอ่ะที่รู้สึกคือสั่งมาปุ๊บก็กิน มันก็ อร่อยแต่ก็ไม่ขนาดนั้น
อ่า
หมายถึงนะมันก็ไม่ขนาดนั้นน่ะ
ไม่ได้อร่อยเวอร์ขนาด
คือถ้าเทียบกับของที่เราทำแหมเราเติมรสดีเยอะกว่า <laughs> หรืออะไรประมาณนี้นะเสร็จปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือช้อนพลาสติกแล้วก็ไม่ได้ใช้เขาแถมมา
อ่า
ที่ใส่ซอส
ไม่ได้ใช้
มีถุงกระดาษด้วย ถุงกระดาษปุ๊บปุ๊บ
อืม
จะรีไซเคิล
อืม
ไอ้ที่บ้านยังเคิลไม่หมดเลย สุดท้ายก็ต้องเอาเนี่ยไปทิ้งพอไปทิ้งปุ๊บเริ่มเห็นแล้ว
เออ
อ๋อ นี่มันเหมือนลดลงเยอะเลยนะ
อ่า
ทั้งถุงกระดาษทั้งค่าน้ำมันคนที่มาส่ง อะไรเงี้ยไม่รู้อันนี้คิดเล่นๆนะคิดเล่นๆเหมือนแบบเอ๊ะหรือโลกเขาอยากให้เรา
อ่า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 
ล
ลดขนาดลง
ดอะไรลงสักนิดนึงแล้วมันโดยรวมแล้วมันก็ช่วยไปหมดเลยนะมันก็ช่วยทุกอย่างไปหมดเลยอะ
อ้าว หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่สิงโตนำโชคเนี่ยเป็นนักลงทุน
ครับ ครับ
คุณลงทุนอะไรมั่ง
ก็ จะบอกว่าเป็นนักลงทุนเอางี้ว่าเป็นแนวแบบ เขาเรียกอะไรบริหารจัดการเงินดีกว่าเริ่มต้นเลยก็คือเราก็เป็นนักดนตรีเนี่ยแหละก็ไม่เคยจัดการอะไรการเงินหรอกเพราะว่า
ว้าว อืมอืม อืม
มันไม่ใช่ feeling ของเรา
<laughs> เพราะว่า
เราจะเล่นกีตาร์
เราเป็น artist จะเป็น artist อ่าอ่าอ่า
แค่เนี้ย feeling เราเล่นจบเพลงแล้วก็ happy
อ่า
ใช่ไหมแต่พอมันมีลูกอะ
เออ
จบเพลงแล้ว มันไม่ได้แล้วสิมันไหนจะ เลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรเงี้ย
อืม
มันก็มีอยู่วันหนึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเรารู้สึกไม่ปลอดภัย
ใครไปทำอะไรคุณไม่ปลอดภัย
หมายถึงเรามีตังค์อยู่จำนวนหนึ่งนะ
อ๋อเรื่องความมั่งคั่ง
มีตังค์อยู่จำนวนหนึ่งซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่รู้ว่า
อืม
เฮ้ย ทำไมรู้สึกไม่ปลอดภัย
อืม
แล้วต้องมีอีกเท่าไหร่ โหนี่ต้องหาไปเรื่อยๆเลยเนี่ย
อืม
หาจนตายเลยเนี่ย
อืม
เวิงว้างรู้สึกเวิงว้างกับชีวิตเฮ้ย จนไปเจอหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อว่า พ่อรวยสอนลูก
โอ้ฮะ
พ่อรวยสอนลูกก็เลยเอาหนังสือเนี่ยมาอ่าน พออ่านก็เริ่มเข้าใจเรื่องอ๋อ อันนี้มันเป็นอะไรที่โรงเรียนไม่สอนเลยแต่มันจำเป็นมากเลยนะ
อืม อืม
อ่านแล้วผมอ๋อเลยนะ อ๋อแล้วผมเป็นคนขี้ตื่นเต้นพี่วัด
ยังไงพี่
เฮ้ยนี่มันคือความมหัศจรรย์ของโลกเราเลยเนี่ยทำไมน้อยคนรู้ไม่ค่อยรู้
ไม่รู้เคล็ดลับนี้
ทำไมไม่รู้เคล็ดลับนี้บ้านเนี่ยถ้าเกิดเราเอาไปให้เขาเช่ามันก็จะเป็นเหมือนเครื่องปั๊มเงิน
อืม
อย่ามองว่ามันเป็นบ้านนะถ้ามองเป็นบ้านแล้วก็เป็นห่วงบ้านมองเครื่องปั๊มเงินเดือนหนึ่งพอมีคนเช่า 20,000 เนี่ย มันก็เหมือนกับเครื่องนั้นผลิตเงินให้เราเดือนละ 20,000 โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเยอะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยอืม
แต่เราต้องมีไอ้บ้านนั้นอ่านปุ๊บ get concept หาบ้านเช่าเลยตอนนั้นน่ะผมมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง รอขาย
อ่าฮะ
เพราะย้ายมาบ้านอีกหลังหนึ่ง
มันอยู่บ้านใหม่แล้ว
เพราะว่ามีลูกอยากได้สนามเล่นให้ลูกมีทาวน์เฮาส์อยู่หลังหนึ่ง
อ่า อืม
รอขายแต่มันยังขายไม่ได้ขายไม่ได้เป็นปีนะ
อืม อืม
ขายไม่ได้เป็นปีไม่รีไฟแนนซ์ด้วย
เหรอ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องรีไฟแนนซ์เลย
ไม่อะไรรีไฟแนนซ์อะไร
เออ
อะไรล่ะมันโดนดอกกันนั่นน่ะไม่สนใจว่าดีดกีตาร์จบเพลงมีความสุข
เออ
ดีดกีตาร์จบเพลงมีความสุขไม่รู้เรื่อง
เออ
เสร็จปุ๊บพอไปดูเสร็จปุ๊บพออ่านหนังสือเริ่มรู้ว่าเอ้ย เราต้องรีไฟแนนซ์นะยอดมันผ่อนลดลงเพียบเลย
ดอกเบี้ยก็ลดลง
พอใช่พอรีไฟแนนซ์ปุ๊บยอดผ่อนลง
เบาเลย
เอาแล้วหาคนเช่าลองหาคนเช่าดู
อ่าฮะ
มีคนมาเช่า
มีคนมาเช่า
กลายเป็นผมได้เครื่องปั๊มเงินมาหนึ่งเครื่องดีๆเลยสรุปไม่ขาย
อีกหนึ่งเครื่องเลย ก็เลยไม่ขายหลังนี้ละ
ปล่อยเช่าเลย
ปล่อยให้เช่า แล้วจากหลังเนี้ย ถึงวันนี้มีกี่หลัง
อันตราย
<laughs>
อันตรายเราเอาแค่หลังนั้นพอ
โอเคแค่หลังนั้น
ดูแบบดูย่อมเยา
เดี๋ยว
ดูย่อมเยา
โอเค
นอกจากแต่ไอ้ลงทุนนั่นนะเริ่มรู้เรื่องบริหารจัดการเงินอีกว่า
อืม
เงินมา ต้องไปดูว่าเราใช้ต่อเดือนเท่าไหร่
อืม
และให้เก็บทั้งหมดนั้นน่ะ6 เดือน
อืม
เก็บมันไว้6 เดือนอย่าใช้นะเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินน่ะ ถึงจะเอามาใช้แต่ตอนนี้ทิ้งมันไว้ให้เน่าไปนั้นเลยให้มันอยู่ตรงนั้นอย่าไปทำอะไรเสี่ยงกับมันมาก
อืม อืม
อย่าไปทำเสี่ยงอะไรกับมันมากเสี่ยงได้น้อยอย่าเสี่ยงเยอะ
อืม
และหลังจากไอ้6 เดือนถ้าเงินเริ่มมาค่อยเอาไปลงทุน
อืม
พอเงินมันเกินจาก6 เดือนมา
เกิน6 เดือนละ
เกิน6 เดือนมาปุ๊บ
ที่เราอ่านหนังสือมาละ
ใช่ มันก็ต้องไปหุ้นล่ะ
โอ้ทำไมต้องไปหุ้นอ่ะทำไมต้องไปหุ้น
เริ่มต้นเลยก็คือทุกคนก็พูดถึงแต่หุ้น ผมเคยจะเข้าหลายทีแล้วนะ เอาเงินเข้าใส่ในนั้นเนี่ยนะ เอาเงินเข้าไปใส่รอซื้อแล้วนะแต่ด้วยความที่ไม่รู้อ่ะ เลยไม่ซื้อ ไอ้เงินนั้นน่ะผ่านไปปี2 ปีนะจนแบบถอนเงินออกมา เราไม่ได้ลงทุนด้วยเหมือนได้ดอกมา500เพราะว่าไปทิ้งเงินไว้ในโบกนั้นน่ะ
อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บจนวันหนึ่งอ่ะ มันไม่มีอะไรแล้วมันมีแต่หุ้นเนี่ยแหละ
อืม
มันก็เหลือแต่หุ้นถ้าทำไอ้นี่แล้วก็เหลือแต่หุ้นน่ะ
ก็เลยเข้าไปเล่นหุ้น
ก็เลยศึกษาเลยอ่ะ
ศึกษาเลย
ถ้ามันจะต้องรู้ก็เรียนอ่ะก็เรียน
พี่โตจะทำอะไรเนี่ยต้องศึกษาถึงต้องรู้จักด้วยการเรียนหนังสือหรือรู้จากการอ่านหนังสือหรือรู้จากการไปถามคนอื่นพี่โตรู้แบบไหนศึกษาแบบไหน
ต้องรู้ โอ้ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ก็ถามเลยใครอ่ะหุ้นใครรู้เรื่องหุ้นบ้างใครรู้เรื่องหุ้นก็ติดต่อเลยปุ๊บพี่โอ้ยพี่สอนหุ้นก็เสียตังค์เลย
อืม เรียน take course เลย
ก็เรียนเลยเรียนปุ๊บก็เรียนไปเรื่อยๆก็เลยก็เนี่ยศึกษาแล้วก็ลงทุนมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครอบครัวพี่น่ารักมากเราทราบกันดีอยู่แล้วแต่ไม่รู้คนอื่นเพื่อนๆเราทราบไหมว่าพี่โตเนี่ยมีแฟนเป็นคนต่างชาติ
ครับ ต่างชาติใช่
เป็นคนประเทศอะไรพี่
เป็นคนอเมริกา
อ๋อฮะ
เจอกันที่ภูเก็ตรู้จักกันที่นั่นปุ๊บปุ๊บแล้วก็ย้ายกันมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็แต่งงานกันจนมีลูก3
กรุงเทพ
คนแล้วตอนนี้
ลูกสามคนแล้ว
ใช่
พี่บอกว่าลูกพี่เนี่ยซนกันมาก
โอ้โหสุดๆสุดๆผู้ชายด้วย3 คน
วัยกำลังซนนะ ผู้ชายคนโตแล้วก็แฝดสองคน
แฝดและไล่กัน
แล้วยังไงพี่ชีวิตความเป็นอยู่เขามีความสุขกันดีลูกสามคนเล่นกันแบบรักกันพี่น้อง
โอ้โห บางทีเล่นแรง
ยังไง
บางทีเล่นแรงมีอยู่ทีหนึ่งคือแบบ บางทีเราห่วงเวลาลูกแบบเล่นกันแรงๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
มีทีหนึ่งมั้งลูกตัวแฝดเนี่ย เตะ ตัวสระว่ายน้ำมันเตะท้องอีกตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้
เตะตุบเลย
ตุบเลย
ตุบเลยตัวนั้นก็จุกจุกผมก็เลยบอกหยุดเลย พวก you fighting นะ I นะจะเอา toy นะ throw away หมดเลยนะเอาไปทิ้งเลยนะ
ความหมายคือถ้าคุณทะเลาะกันคุณตีกันเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะเอาของเล่นไปทิ้งเลยนะ
เอาเดี๋ยวของทิ้งเลย ทิ้งเลยวันนี้ทิ้งจริงวันนี้ทิ้งจริง
แล้วยังไงพี่
ขู่มาหลายรอบที่โดนเตะบอก no no we playing มันห่วงของเล่น
โอ้โห
แทนที่มันจะห่วงตับมัน
ไม่ห่วงเลย
ว่าตับมันเนี่ยค่าตับไปเท่าไหร่แล้วมันดันห่วงของเล่นตื่นมาตีห้า
เลย ยังไง
ตีห้าเรานอนอยู่
เออ
ได้ยินเสียงตุ๊บ
อีกแล้ว
มันต่อยกัน
อีกแล้วเหรอตั้งแต่ตี 5เลย
ตีห้าผมโมโหมากเลยบอกเฮ้ยจะทะเลาะกันรอให้พระอาทิตย์ขึ้นก่อนไม่ได้หรือไงวะ
เออ
ผมโมโหเลยนะ
เออ
ผมโมโหแล้วมันก็ต่อยทุบทุบไอตัวที่ต่อยเนี่ย ต่อยตัวพี่
ตัวเล็กไปต่อยตัวพี่เลย
ตัวเล็กต่อยตัวพี่
ข้ามรุ่นข้ามรุ่น
ข้ามรุ่นต่อยเลยปุ๊บแต่ปากอะด่าไอ้คู่แฝดที่หลับอยู่
ต่อยผิดตัว
ต่อยผิดตัว มันมืดไง มันมืด ก็ถึงบอกว่ารอพระอาทิตย์ขึ้นก่อนได้ไหม
และได้ข่าวมาพี่เคยเล่าให้ผมไม่ได้ข่าวหรอกพี่เคยเล่าให้ผมฟังว่า
นี่พี่อยู่บ้านผมหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ผมมีกล้อง CCTV บ้านพี่เนี่ยมันเหมือนมันยังไงนะดินแดนของประเทศสหรัฐอเมริกาเล่าให้ฟังมันคือยังไง
โอ้ครัวก็ต้องครัวฝรั่ง
ยังไง
จริงๆไม่ใช่หรอกคือแบบว่า ภรรยาผมเนี่ยเขามาอยู่เมืองไทย10 กว่าปีแล้ว
อืม
แล้วก็ไปไปมามาประเทศเขาไปไปมามา
อืม
ก็เลยคิดกลับกันถ้าเป็นเรานะ โหห่างบ้านห่างเมืองมาอะไรเงี้ย
คิดถึงหัวอกภรรยา
ใช่แล้วก็เขาจะมีปัญหาประจำเขาเลยเวลาสั่งอาหารอะไรเงี้ย พนักงานก็ แหมเป็นภาษาอังกฤษก็กลัวคนไทยก็กลัว คนกลัวแบบคุยภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยจนเขาพยายามพูดไทย พนักงานก็นึกว่าไอ้ที่เขาพูดไทยพูดภาษาอังกฤษก็เลยสื่อสารกันไม่รู้เรื่องใช่เขาก็เลยจะแบบ
ไม่รู้เรื่องเลย
เหมือน เขาก็จะไม่สบายตัวเหมือนสั่งอาหารบ้านเขาอะ
เข้าใจ
เขาก็เลยรู้สึกแบบ เหมือนไม่ได้อยู่ที่บ้านผมก็เลย สร้างบรรยากาศที่บ้านให้เป็นเหมือนอยู่บ้านเลยผมให้ลูกทุกคนพูดภาษาอังกฤษหมดเลย
โอ้ที่บ้านพูดภาษาอังกฤษทุกคน
พูดภาษาอังกฤษหมดเลย
ตัวพี่ด้วยไหมกับลูก
ผมด้วยผมก็ได้ภาษาอังกฤษแบบสไตล์ผมนะ
โอ้ ยังไง
สไตล์ชาวเกาะ ถูกบ้างผิดบ้างพวกยูไปแปลกันเอาเองมันไม่ใช่หน้าที่ของไอ
โอเค
หน้าที่ของไอคือสื่อสาร
โอเค
ยูไปแปลเอาเอง
มึงจะเข้าใจไม่เข้าใจเรื่องของมึง
ใช่ไอไม่ได้สอบ IELTS TOEFL OEL ยูหิวก็บอกหิวแค่นี้รู้แค่นี้พวกยูแปลเอาเอง
แล้วเขาเข้าใจไหมลูกเนี่ย
เข้าใจเดี๋ยวนี้มันขำผม
จริงเหรอยังไง
สอนแบบ สอนภาษาอังกฤษผมด้วย แล้วออกเสียงไม่ถูกไง
และแน่นอนพี่โตทุกคนเนี่ยรู้จักพี่โตในฐานะซุปเปอร์สตาร์แต่งเพลงเพราะแต่ที่ผมรู้จักพี่โตมาพี่โตเป็นคนแต่งตัวแบบเนี้ยเรียบๆง่ายๆเสื้อกางเกงคุณเนี่ยคล้ายๆเดิมตลอด
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
เสื้อยืดของคุณบางทีคุณก็มีเสื้อแบบผ้าลินินถูกไหม
ครับ
เต็มที่เลยบางทีคุณรองเท้าแตะด้วยซ้ำนี่วันนี้คุณให้เกียรติกับรายการมาก
ใช่ใช่ อันนี้ให้เกียรติตอนแรกก็จะแตะจะโทรมาถามเอ๊ะพี่บาสถ่ายเห็นตีนไหมเลยแต่ว่านึกก็ได้อย่าให้เขาถามเลย
นั่นแหละ จะถามว่าทำไมพี่โตแต่งตัวเรียบง่ายอย่างนี้เพราะอะไรพี่โต
ครับ เพราะแต่งตัวไม่เป็น
เอาจริงๆ
จริงๆผมเนี่ยเมื่อก่อนเป็นนักดนตรีนะ
อืม
และผมเข้าใจว่าใส่กางเกงยีนขาดเสื้อยืด แล้วเท่
อ่า
คือเห็นฝรั่งเขาใส่ไงที่แบบกางเกงยีนมารูนไฟตอนนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
สมัยผมเล่นดนตรีผับกางเกงยีนเสื้อยืดเราไม่ได้ส่องกระจกไง
อืม
เราเห็นเราก็คิดว่ามันเท่
อืม
สภาพดูไม่ได้เลย สภาพแบบแล้วยิ่งไปอยู่ภูเก็ตนะ
เออ
ยิ่งไปอยู่ภูเก็ตโดนคลื่นโดนฝนนะโอ้โห
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไม่รู้คนที่ปั้นผมเนี่ยเอามาปั้นได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
เขาก็ พอตอนที่ผมมาทำอัลบั้มเนี่ยเขาก็เลยมีพวกแบบคนจับแต่งตัว
คอสตูม
คอสตูมให้ก็เลย
ดูแลพี่เลย
ใช่ก็เลยเริ่มแบบอ๋อมีใส่หมวก
อ่า
มีอะไรให้มันดูมี character อะไรเงี้ย
มี character จริงๆพี่โตเป็นคนสบาย
ใช่เป็นคนสบายๆคือถ้าอยู่บ้านเนี่ยพี่บาสผมชอบแบบ เสื้อที่มันนิ่มๆ
ๆเออ
เก่าๆ อะไรเงี้ยชอบอย่างนั้นมากกว่า
แล้วรองเท้าแตะบางทีพี่โตไปด้วยกันก็ชุดอย่างเงี้ยแต่รองเท้าแตะคือสบายอย่างนั้นเลย
ใช่ มันสบายมันสบาย
ไม่กลัวเหรอภาพลักษณ์สิงโตนำโชคซุปเปอร์สตาร์ใส่รองเท้าแตะไม่กลัวแฟนๆงงเหรอ
อืม กลัว กลัวเวลาแฟนๆเห็นเขาเอามือปิดตีนไว้ กลัวแบบเดี๋ยวเสียภาพพจน์อะไรเงี้ย
เออ
แต่ไม่หรอกคือ มันสบายๆผมว่าใช่แล้วแฟนเพลงผมรู้อยู่แล้วแหละ
เป็นตัวเราเป็นตัวเรา เป็นตัวเรา
รู้อยู่แล้วด้วยแนวเพลงด้วยอะไรอ่ะคงไม่ใช่คนใส่รองเท้า
หุ้มข้อตลอดใช่ไหมผมรู้ว่าคุณเนี่ยมีรถคลาสสิกคุณเป็นคนชอบรถคลาสสิก
เออ อืม ครับ มันสวย
อืม
มันสวยแล้วก็ มันน่าสะสมอ่ะ
อืม
มันน่าสะสม
มันไม่ถูกนะพี่โตรถคลาสสิกคันหนึ่งเนี่ยถูกไหม
จริงๆของผมไม่ได้แพงมาก
อืม
ไม่ได้ถูกและไม่ได้แพงมาก
อืม
ก็กลางๆกลางๆก็เป็นตัวที่ชอบใช้มาหลายปี
แล้วยังอยู่ไหมพี่
ขายไปแล้ว
อ๋อขายรถไปแล้ว
ขายไปแล้วขายไปแล้ว
และไอ้ทุกวันนี้ที่พี่ไม่มีรถใช้นี่คือเพราะพี่ขายรถไปแล้ว
ใช่
แล้วทำไมเหตุผลไม่ใช้รถถามหน่อย
มันดูขัดแย้งกับนักลงทุนเมื่อกี้นะ
จริง
ดูขัดแย้งกันนะย้อนแย้งมากเลยนะคนจะขับพอร์ชสิ
เดี๋ยวนะ เพื่อนๆครับ ไม่มีรถขับนะทำไมไม่มีรถส่วนตัว
จริงๆ
มีรถครอบครัว
มีรถครอบครัวอันนั้นคือเป็นรถตู้ของที่บ้านของภรรยาวันนี้ยืมมานะวันนี้เพราะว่า
ของภรรยา อืม แต่ตัวพี่เนี่ยไม่ใช้รถ
ไม่ใช่
นั่งแกร็บ
ใช่
ทำไมเล่าให้ฟังหน่อย
เริ่มจากขายคันนั้นไปก่อน
อ๋อไอ้ขายคันคลาสสิกคันนั้นไป
ใช่ใช่ขายคันคลาสสิกไปซึ่งคันคลาสสิกเนี่ยสวย
อืม
จอดที่บ้านแต่พาลูกนั่งด้วยเมื่อไหร่ใจมันแป้วอ่ะ
เพราะ
มันกลิ่นน้ำมัน
อ๋อ
ขับไปแค่แบบไปแค่ไปร้านสะดวกซื้อนะพาลูกนั่งรถความฝันไงพาลูกนั่งรถคลาสสิก
อ่าอ่า อ่าเท่เท่เท่
พอปุ๊บเนี่ยจิตมันไม่อยู่กับรถแล้ว
กลิ่นน้ำมันมันออก
จิตมันอยู่กับน้ำมันจิตมันอยู่ว่าไฟลุกปุ๊บเนี่ย
อืม แล้วเดี๋ยวกลัวเป็นอะไร
เราจะออกก่อนหรือเอามันออกก่อน
เอาลูกออกก่อนสิ
ก็เลยเอ๊ะหรือว่าเราออกก่อนแล้วเอาน้ำมาราด จิตมันอยู่งั้นน่ะจริงนะ
คิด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 อย่างเงี้ยเออ
มันคิดแล้วมันแบบหนึ่งลูกก็นั่งด้วยไม่ได้
อืม
นั่งด้วยไม่ได้แล้วเราไม่ได้มีเวลาไปตกแต่งมันอะ
เออ
รถคลาสสิกมันต้องดูแลตกแต่งต้องมีเวลา
ใช่ไหม
เอาเวลาจากไหนแค่แยกลูกที่มันต่อยกันเนี่ย
เออก็เหนื่อยแล้ว
ก็กินเวลาใช่ก็เลยแบบตัดสินใจขายไป
โอ้จริงจริง ขายไป
เสร็จปุ๊บพอขายเสร็จปุ๊บ ใช้รถอะไรอ่ะ
เออ
ก็มานั่งคิดแล้วใช้รถอะไร รถใหม่ๆมันก็ไม่เท่เลยโอ้โหไม่ใช่สไตล์เราเลยอ่ะ
อืมอืม อืม
หาอยู่นานเลยจนนึกขึ้นได้ นั่งแก๊ปเอาก็ได้
แค่นั้นเลย
ใช่เพราะหนึ่งไม่ต้องหาที่จอด แก๊ปบางทีแก๊ปก็ถามนะโอ้โหพี่วันนี้ไม่นั่งรถส่วนตัวแล้วผมไม่มี
แล้วคุณตอบว่า
เนี่ยส่วนตัวผมมีคนขับด้วย
พี่โตพูดคำนี้ตลอดว่าเฮ้ยพี่บาสใช้รถทำไมซื้อรถทำไม
มีคนขับ ใช่
อยากเรียกก็มาใช่ไหม
ใช่ใช่
อยากจะลงก็ลง
ใช่
ที่จอดรถก็ไม่ต้องวนนี่พี่โตสอนผมเลย
ไม่ต้องวน เพราะและที่สำคัญเพื่อนเรามีทุกคน
อืม
บางคนนะรถ6ที่นั่งนะบางคนนะมีรถแบบเวลไฟ6ที่นั่งนะ
อืม
ซื้อมา2คัน ซื้อมา2คันแล้วนั่งคนเดียว2คันนั่งคนเดียว6ที่นั่งที่เหลือหรือใส่12ที่6 2 12นี่ผมก็ไปนั่งคันนั้นไม่ดีก่อนเหรอแล้วมันเหลือ
ใช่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 
ผมก็ใช้วิธีนั้นเอา
แหมมันเหน็บผมอีกนี่คือความน่ารักของพี่สิงโตที่ทุกคนไม่รู้และผมถามหน่อย เวลาพี่นั่งรถแกร็บอย่างเงี้ยคนขับเขาจำพี่ได้ไหม
จำได้
แล้วเขาคงดีใจดิว่าพี่โตมานั่งรถเขา
โอ้โห มีบางคนก็จำได้
เออ
บอกโอ้ยพี่สิงโตจำได้เลยเนี่ยความว่าและเสียงคุ้นๆโทรมาตึ้งๆโอ้อะไรเงี้ย
โอ้โหจำได้ขนาดเสียงเลย
แต่ก็มีช่วงหลังๆเนี่ยแหละช่วงหลังๆที่แบบเริ่มโควิดมาเริ่มต้องเริ่มใส่หน้ากาก
เออ เออ
เรียกแก๊ปมาขึ้นปุ๊บ แก๊ปเขาก็ถาม รับเหมาแถวนี้เหรอครับ รับเหมาโครงการที่นี่เหรอครับ
โอ้โหพี่ก็ว่าไป
ผมก็ มาดูปั๊มเฉยๆ
ช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่มีโลกนี้มันมี TikTok เนี่ยคุณเข้าไปอยู่ในโลก TikTok คนแรกๆเลยนะในศิลปิน ใช่ไหม
ก็ถามว่าแลกไหมก็แลกอยู่
แรกๆเลย
แรกอยู่มันเป็น
ผมจำได้พี่โตบอกผมว่าสิ่งนี้ต้องไปทำพี่เราต้องไปทำทำไมอะไรที่ทำให้พี่โตอยากไปอยู่ตรงนั้น
จริงๆคือมันเริ่ม ผมมาใช้ Facebook เลยแล้ว Facebook ใช้โลกโซเชียลใช้อะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายคนเขาเริ่มเล่น TikTok
อืม
ศิลปินดารา
อืม
เริ่มดาราศิลปินยังไม่ค่อยตอนนั้น เสร็จปุ๊บผมก็ มันก็ดูเหมือนจะเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที
อืม่
ทุกคนจะเข้าถึง
อืม
ได้ง่าย และเคยมีคนพูดถึง TikTok เนี่ยเยอะมาก
อืม
เยอะมากปรึกษาหลวงพี่
อืม
โน้ต
หลวงพี่โน้ตเรา
ถามปรึกษาว่าตอนนั้นท่านยังไม่ได้บวชนะ
ยังไม่ได้บวช
ถามเฮีย เนี่ยมันมี
แพลตฟอร์มใหม่อืม
แพลตฟอร์มใหม่เฮียว่าผมควรเข้าไปไหมเนี่ยมีดาราเขาเต้นเต็มเลย
อืม
หลวงพี่บอกอะไรที่มันไม่ใช่เราอะ อย่าไปยุ่ง ทำที่เราทำได้
อันนั้นหลวงพี่เตือนมา
แต่มาอย่าไปยุ่งคือเนี่ยเห็นไหมคนนั้นก็ทำคนนี้ก็ทำคือถ้ามันไม่ใช่เราเราอย่าไปฝืน
อ่า
กลับมาบ้านผมสมัครเลย
เอ๊ะนี่
มันใช่ไง
มันใช่
มันใช่
อ๋อหลวงพี่เขาเคลียร์มาแล้วนี่ถ้าไม่ใช่เราอย่าทำแต่นี่คำตอบคือมันใช่เรา
ใช่ ใช่แต่แค่หลวงพี่แค่ไม่ได้บอกว่ามันคือเราแต่แค่บอกถ้าไม่ใช่อย่าทำ
อืม อ๋อ อืมโอ้หลวงพี่มียอนไปเลยนี่
สมัครเลย นั่งแก๊ปปุ๊บสมัครเลย เริ่มเล่นตอนนั้นเริ่มเล่นกับพี่โจ๊กเอาเรื่องจริงนะคือ
พี่ โจ๊กโซคู
โจ๊กโซคูแต่เรื่องหลวงพี่บอกก็จริงก็จริงด้วย แล้วก็มาลองเล่นลองเล่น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 เฮ้ยสนุก
เออ เออ
เล่นปุ๊บใช่
เออ
เฮ้ยเล่นปุ๊บเพลินเล่นปุ๊บไม่ได้ฝืนที่จะทำมันอะ มันเลยทำให้ทำได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อื
ไม่ได้ตังค์ด้วยนะ
ม อ๋อนี่พี่ยังไม่ได้ตังค์เหรอ
ไม่ได้ตังค์นะ
ตอนนี้มีคนตามพี่เท่าไหร่ละ
แต่ ล้านหน่อยๆ
โอ้โห
ล้านหน่อยๆเอง
นี่ร้านอะไรเอง
ล้านหน่อยๆฮะ
นี่ถือว่าเยอะไหมเยอะมากเยอะมากนะ
เล็กน้อย เล็กน้อยผมรู้สึกว่า เหมือนเราจะถ้าเกิดเราไปโฟกัสที่เล่นมันเพื่อที่คนอื่นเขาใช้กันเล่นมันแล้วเราจะหาเงินกับมันทางด้านนี้
อืม
เราจะทำได้ไม่นาน
เออก็จริงถ้าเราไปคิดถึงเรื่องธุรกิจอืมอืม
ใช่ใช่กลายเป็นผมเล่นเล่นแต่เดี๋ยวมันก็มีงานติดต่อมานะว่าเอ้ยโอ้ยเล่นกับพี่โจ๊กเขาก็ติดต่อมาให้ไปทำอย่างอื่นอะ
อืม อืมอืมอืม
ทำอย่างอื่นไม่ได้มาทำใน TikTok อะไรเงี้ยก็รู้สึกอ๋อมันสนุก
สนุก
ทำแล้วสนุกทำแล้ว มีความสุขอะมันทำได้เรื่อยๆมันก็เลยทำให้เล่นมาเนี่ยจนมีคนตาม1.3
อืม ทำได้เรื่อยๆ
ล้าน
1.3 ล้านนี่ไม่น้อยเลยนะกี่ปีแล้วพี่โตที่เล่น TikTok
อา
TikTok เลย
ยุประมาณโควิดมาเมื่อไหร่ TikTok เมื่อนั้นนะใช่แต่เพราะว่าหนึ่งเราเป็นธรรมชาติเราชอบแสดงออกธรรมชาติเราชอบร้องเพลงชอบแสดงแล้วมันไม่มีพื้นที่แต่
โควิด 2 ปีใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อืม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  ใช่ใช่ใช่
TikTok มันตอบโจทย์
อ่า
ถ้า TikTok ให้แสดงครึ่งชั่วโมงก็ไม่รอดเพราะต้องไปเลี้ยงลูก
อ๋อ
อันนี้มัน1 นาทีไงมันเลยแบบเล่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวนี้ผมเห็นพี่โตทำบุญเยอะมากทำบุญไม่เยอะมากแต่ทำบุญบ่อย
ครับ
พี่เป็นคนพุทธแหละพี่เป็นพุทธถูกไหม
พุทธ
ก่อนหน้านี้พี่อาจจะเป็นพุทธที่แบบ แต่ตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
มุมมองเรื่องนี้มันเปลี่ยนไปยังไงพี่กับการทำบุญเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เมื่อก่อนเกิดมาก็เป็นคนพุทธเนี่ยแหละ
อืม
พ่อเป็นพุทธแม่เป็นพุทธ
อืม
พ่อก็ใส่ให้เลย <laughs> เกิดมาก็พุทธก็เป็นปกติ
เขาใส่ให้ในบัตรประชาชนแต่เราเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกอย่างนั้น
ใช่ใส่ให้เลย แต่เราก็เจอพระก็ไหว้เจอพระก็ไหว้ก็ทำบุญยายพาไปทำบุญก็ไป
อืม อืม
มีบุญขึ้นบ้านใหม่ก็นิมนต์พระมา
อืม
ก็ทำตามเหมือนเป็นประเพณีมากกว่า
อืม
จน ได้เริ่ม เข้าไปแบบ นั่งสมาธิ
โอ้ ยังไงพี่
เริ่มนั่งสมาธิจริงๆไม่มีอะไรคือไปทำบุญก่อน ทำบุญแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิ ต้องไปนั่งเองนะผมว่า เอางี้มันเหมือนจิตมันสงบมันจับตามจิตทัน สมมติว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าโกรธโกรธเลย
อืม
เฮ้ยโกรธ ไม่รู้ว่าโกรธคืออะไรรู้แต่ว่าโกรธไม่ชอบใจ
อืม
แต่พอนั่งสมาธิมันจับทันว่านี่กำลังโกรธอยู่นั่นเนี่ย
บอกเลยข้างในมันบอกเรา
นี่กำลังโกรธใช่ใช่แต่นี่กำลังโกรธไม่ใช่ว่าระงับได้นะแต่แบบเฮ้ยนี่กำลังโกรธอยู่นั่นเนี่ยอ๋อเพราะอะไรอ๋อเพราะอันนี้เพราะอันนี้อ๋อยึดติดไงนี่แหมไปคิดว่าตัวเองเป็นนี่
อืม
ตัวตนตัวเองนี่ไปอย่างนี้เนี่ย
อืม อืม
สรุปจะโกรธเขาไหมเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักก็แยกย้ายกันตายแล้วนะ
อ
<laughs> อะไรเงี้ยื
ม
มันเหมือนมันก็จะจับจิตทันทำให้เราสงบขึ้น บางครั้งไม่ทันก็มีเพราะเราเป็นมนุษย์ทั่วไป
อืม
ทีนี้ก็เลย ชอบนั่งสมาธิเพราะว่ามันสงบ
นั่งบ่อยขนาดไหนพี่
โอ้โหช่วงก่อนหน้านี้ วันละชั่วโมงอ่ะ
ทุกวันเลยเหรอ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียว ไม่ได้ทำอะไรอ่ะบางครั้งอ่ะ เอาใจกลับบ้านบ้าง
อืม
เราไม่เคยเอาใจกลับบ้านเลย ใจเราไปอยู่ที่อื่นตลอดอ่ะ
อืม
อันนี้เนี่ยใจเรานั่งคุยกันนะ
อืมอืม
นั่งคุยกันแต่เดี๋ยวลองนั่งคนเดียวเผาแล้วเอ้ย ลูกตอนนี้มันต่อยกันหรือเปล่า
อืม
มันอาจจะไม่ต่อยกันก็ได้มันอาจจะนั่งดูทีวีอยู่
อืม
เฮ้ยเย็นนี้จะกินอะไรดีโหคิดไม่ออกเซ็งเลย
อืม
ใจเราไม่เคยอยู่ตรงนี้นะ
อืมอืม
ใจเราไปอยู่ที่อื่นจริงเยอะมากลองสังเกตคนที่ชมอยู่ลองสังเกตดูก็ได้
อืม
ลองอยู่คนเดียวใจไปอยู่ที่อื่นหมดเลยแม้กระทั่งก่อนจะนอนอ่ะ
อืม
ทั้งๆที่ก่อนจะนอนมันควรจะกลับมาบ้านนะ
นอนอยู่บ้านนอนอยู่บนเตียง
อยู่บ้านแท้ๆ
อืม
แต่ใจอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
อืม
ผมก็ไปฟังคนหนึ่งเขาบอกว่าตื่นมาให้รับใช้ตัวเองก่อน
อืม
ตื่นมาแบบรับใช้เราก่อนเลยเราอย่าเพิ่งไปดูปุ๊บเฮ้ยไลน์มีใครสั่งงานตื้อๆๆไม่งั้นใจเราไปอยู่ที่อื่นหมดเลย
ถูกฮะ
ใจเราไปตื่นมาปุ๊บยังไม่ทันทำอะไรเลยดูเจอคอมเมนต์ใจไปอยู่กับคอมเมนต์นู่นนี่นี่นี่นั่นตื่นมาวางปุ๊บอยู่กับตัวเองก่อน เหตุเลยทำให้เป็นทุกข์นั่นเป็นทุกข์นี่เพราะใจไม่เคยเอากลับบ้าน ที่หาคือเอาเขากลับบ้านสัก5 นาทีก็ยังดี10 นาทีก็ยังดีเพราะบ้านเขาอยู่นี่
อืม แล้วผมเห็นพี่โต
อะไรอย่างเงี้ย
ในเพจต่างๆเรื่องทำบุญเนี่ยพี่โตทำบุญบ่อยมากสร้างพระสร้างเพระ
อย่างทำบุญเนี่ยทำแต่พอดีนะไม่ใช่แบบมีเท่าไหร่ซัดตุ้มไม่ผมไม่ขนาดนั้นนะผมแค่แบบว่า
อืม
เฮ้ย วันนี้ตื่นมาอารมณ์ดีแบบวันพระด้วยแบบ อยากทำบุญอะไรเงี้ยสัก900มี9 บาทก็ได้อะแต่ใจต้องแบบรู้สึก
แต่ต้องอิ่ม
ใจต้องอยากทำอ่ะผมก็อยากทำแล้วผมก็แบบเพราะผมมีทรัพย์เท่านี้ผมไม่ได้มีตังค์เยอะแต่ว่า ผมมีกัลยาณมิตรเพื่อนๆในเพจผมตั้ง2 ล้านกว่าคน
อืม
ผมก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่ามาทำบุญด้วยกันผมแค่บอกว่าผมเอาบุญมาฝาก บุญที่ผมทำเนี่ย เอามาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยเพื่อนๆอนุโมทนาก็ได้แล้ว
อืม
แต่ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่เขาก็ทำบุญต่อแล้วก็ไปแชร์ต่อแชร์ต่อพระองค์นั้นที่เราจะสร้างก็น่าจะเสร็จเร็วขึ้นเสร็จเร็วขึ้น
เสร็จเร็วขึ้น ชีวิตพี่โตผ่านมาขนาดนี้ สิงโตนำโชคฟาวอะไรกับตัวเองครับ
โหคำนี้ต้องบอกต้องตอบคมๆเลยนะความโชคดีนะ
อืม
ความโชคดีที่เรา ได้เจอ สิ่งที่เราชอบ ไม่พอยังได้ทำ และอยู่กับมันนะ ได้อยู่กับมันแล้วเราก็มีความสุขกับมัน
สิงโตนำโชค ชื่อนี้ได้มาเพราะไม่ได้โชคช่วย แต่ด้วยความสามารถและจิตวิญญาณความเป็นศิลปินที่มีอยู่ในตัวอย่างเปี่ยมล้น ผู้ชายคนนี้ สำหรับผมแล้วนั้นเขาไม่ได้มีดีแค่เสียงเพลง ไม่ได้นุ่มลึกเหมือนกาแฟที่เขาขาย แต่เขามีเสน่ห์ด้วยสมอง สำหรับผมแล้วเขาบียอนคำว่าศิลปิน เขาคือคนที่ปรับตัว ไม่ยอมตายไปกับความไม่รู้ เขาดำรงอยู่ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเขาเองครับ